ฤดูกาลแห่งตำนาน อาร์เซนอล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ความฝันที่กลายเป็นจริง ในโลกฟุตบอลมีบางฤดูกาลที่ไม่ใช่แค่การชนะหรือแพ้แต่เป็นเส้นทางที่หล่อหลอมความเชื่อแรงบันดาลใจ และจิตวิญญาณของแฟนบอล และสำหรับแฟนอาร์เซนอลทั่วโลกฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด คือหนึ่งในนั้น อาร์แซน เวนเกอร์เพิ่งเข้ามาคุมทีมได้เต็มฤดูกาลเป็นครั้งแรกเขาเป็นชาวต่างชาติ ที่พูดภาษาอังกฤษ ด้วยสำเนียงฝรั่งเศส ท่ามกลางความสงสัยของแฟนบอล และนักวิจารณ์แต่สิ่งที่เขามีคือวิสัยทัศน์ และความกล้าหาญเขาเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีฝึกซ้อม และที่สำคัญเขาปลุกหัวใจของทีมให้เชื่อว่าพวกเขาสามารถเป็นแชมป์ได้ ช่วงครึ่งฤดูกาลแรกทีมยังไม่ลงตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำโด่งห่างถึง สิบสาม คะแนนแต่แล้วความเข้มข้นความสามัคคี และความกระหายในชัยชนะของเหล่านักเตะก็ค่อยๆ กลับมาเดนิสเบิร์กแคมป์สร้างผลงานระดับมาสเตอร์พีซวิเอราและเปอร์ตี้ปิดทองหลังพระในแดนกลางโทนี่อดัมเป็นหัวใจในแนวรับและเอียนไรท์ไม่เคยหยุดวิ่งเพื่อทีม วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อาร์เซนอล เปิดบ้านไฮบิวรีต้อนรับเอฟเวอร์ตัน และพวกเขาไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือถล่มไป สี่ถึงศูนย์ ต่อหน้าแฟนบอลนับหมื่นเสียงให้ก้องคืนนั้น ไม่ใช่แค่เพราะได้แชมป์แต่มันคือการยืนยันว่าความศรัทธาในทีมความรักที่ไม่มีเงื่อนไขมันมีค่ามากกว่าถ้วยรางวัล If you do not believe you can do it, then you have no chance at all. หากคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้คุณก็ไม่มีโอกาสเลยแม้แต่น้อยอาร์แซน เวนเกอร์ได้กล่าวไว้ ฤดูกาลนั้นไม่ใช่แค่แชมป์พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพแต่มันคือฤดูกาลที่สโมสร และแฟนบอลรวมกันเป็นหนึ่งเปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นแรงศรัทธาเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง และนั่นคือเหตุผลที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด จะไม่มีวันถูกลืม มันคือลมหายใจของคำว่าอาร์เซนอล